สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เอิ่ม เก็บหอยเชอรี่ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนน้ำ โอเค น้องยังไม่ตายนะ น้องยังเป็นๆ ถ่ายทุลักทุเล เพราะว่าถ่ายมือเดียว โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะเทน้ำในชามนี้ก่อน มีปลาด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเอาปลาให้ดู นี่นะครับ ปลา ผมก็จะเปลี่ยนน้ำน้อง เอา น้องเข้าไปในนี้เอง ก็จะมีปลาสลิด ปลาเข็ง อุ๊ย แล้วก็ปลาจี้เดิดนะครับ สามชนิด เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลาก่อน นี่ครับผมก็ทำการล้างบ่อมาแล้ว แล้วผมจะเติมน้ำเลยนะครับ นี่ครับพอเติมน้ำเต็มแล้วผมก็จะเอาอิฐไปทำบ้านให้น้องนะ อิฐอยู่ตรงนี้ นี่ ก็เอาลงไปเลย แล้วก็อีกอัน แล้วก็อีกหนึ่งอันเป็นหลังคาบ้าน โอเค ผมเอาหอยกับปลาไปล้างแล้วเดี๋ยวผมจะมาปล่อยลงบ่อนะครับ นี่นะครับ หอยที่ผมล้างเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปลงชาม นี่ ให้น้องกินตะไคร่น้ำนะครับ เพราะว่าชามไม่ได้ล้างตะไคร่น้ำออก นี่หอยตัวใหญ่ก็มี นี่นะครับ เดี๋ยวผมทำการเทน้องลงไป โอเค เดี๋ยวผมจะทำการแปลปลามาปล่อยนะครับ นี่นะครับ ผมล้างปลามาแล้ว นี่ผมก็จะเทลงไปเลย หมดแล้ว นี่นะครับอ่างปลาของผม นี่ครับ ผมได้เอาอาหารปลามาให้น้อง เดี๋ยวปลาก็ขึ้นมากินนะครับ วันนี้ผมขอจบการพามาดูบ่อปลาผมเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะผมจะทำคลิปอะไรต่อ รอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ